สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง sompong STORY นะครับ คลิปนี้ช่อง sompong STORY จะมาเปรียบเทียบแล้วก็รีวิว 20 ข้อแตกต่างนะครับ ของ Honda Wave 110i นะครับ แล้วก็คู่แข่งตลอดกาลนั่นก็คือ Yamaha Finn 115i นะครับ ปี 2020 นะครับ เรามาเริ่มข้อแตกต่างข้อแรกกันเลยนะครับ ข้อที่ 1 นะครับ Yamaha Finn มีปริมาณกระบอกสูบอยู่ที่ 114 cc 8.6 แรงม้านะครับ ให้ความประหยัดน้ำมันอยู่ที่ 96.16 กิโลเมตรต่อลิตรนะครับ ในส่วนของ Honda Wave 110i นะครับ มีปริมาตรกระบอกสูบจริงอยู่ที่ 109.17 cc นะครับ ให้แรงม้าอยู่ที่ 8.9 แรงม้าที่ 7,500 รอบต่อนาทีนะครับ ให้ความประหยัดน้ำมันอยู่ที่ 59.9 กิโลเมตรต่อลิตรนะครับ แสดงว่า Honda Wave แรงกว่าแต่ประหยัดน้อยกว่านะครับ ในส่วนข้อที่ 2 นะครับ สำหรับข้อแตกต่างนะครับ ในเรื่องของราคานะครับ Yamaha Finn ราคาอยู่ที่ 47,000 บาทนะครับ ส่วน Honda Wave 110i นะครับสำหรับตัวท็อปจะอยู่ที่ 45,200 บาทนะครับ สำหรับข้อที่ 3 นะครับ Yamaha Finn จะมีระบบเบรก UBS นะครับ ก็คือเหยียบเบรกที่เท้า แรงเบรกจะกระจายการเบรกไปทั้งล้อหน้าและก็ล้อหลังนะครับ ทำให้การเบรกมั่นคงขึ้นนะครับ ส่วน Honda Wave 110i จะไม่มีระบบเบรก UBS มาให้นะครับ แสดงว่า Honda Wave ด้อยกว่านะครับสำหรับระบบเบรกนะครับ ส่วนข้อที่ 4 นะครับ Yamaha Finn จะมีไฟหรี่มาให้นะครับ ตรงคอนโซลหน้านะครับ ส่วน Honda Wave จะไม่มีไฟหรี่มาให้นะครับ ข้อ 5 U-Box นะครับ Yamaha Finn จุ 9.7 ลิตรนะครับ ส่วน Honda Wave 110i จุอยู่ที่ 7.4 ลิตรนะครับ แสดงว่า Yamaha Finn มี U-Box ที่ใหญ่กว่านะครับ ข้อที่ 6 นะครับ ไฟหน้า Yamaha Finn เป็นแบบฮาโลเจนธรรมดานะครับ แต่ว่า Honda Wave เป็นระบบไฟหน้าแบบ LED นะครับ เรื่องของไฟหน้า Wave เด่นกว่านะครับ ถังน้ำมันนะครับ Yamaha Finn จุอยู่ที่ 4 ลิตรนะครับ ส่วน Honda Wave มีถังน้ำมันจุที่ 3.7 ลิตรนะครับ ข้อที่ 8 นะครับ น้ำหนักนะครับ Yamaha Finn มีน้ำหนักอยู่ที่ 100 กิโลกรัมนะครับ ส่วน Honda Wave หนักอยู่ที่ 98 กิโลกรัมนะครับ สำหรับข้อต่อไปนะครับ การรับประกันนะครับ Yamaha Finn รับประกัน 5 ปี ไม่จำกัดระยะทางนะครับ ส่วน Honda Wave นะครับ รับประกัน 3 ปีหรือว่า 30,000 กิโลเมตรนะครับ ส่วนระบบหัวฉีด Wave รับประกัน 5 ปีหรือว่า 50,000 กิโลเมตรนะครับ ข้อต่อไปข้อที่ 10 นะครับ shutter key นะครับ ทั้งคู่จะมี shutter key แต่ว่า Yamaha Finn นะครับ หลังจากล็อกคอรถแล้วนะครับ ต้องกดปุ่มบริเวณนี้นะครับ ปุ่มนี้นะครับในการปิดม่านกุญแจนะครับ แต่สำหรับ Honda Wave แล้วนะครับ หลังจากล็อกคอรถแล้วนะครับ ม่านสวิตช์กุญแจจะปิดให้เองอัตโนมัตินะครับ ในส่วนต่อไปข้อที่ 11 นะครับ Yamaha Finn จะมีช่องใส่ขวดน้ำให้ด้านหน้าซ้ายนะครับ ส่วน Honda Wave 110i นะครับ จะไม่มีช่องใส่ขวดน้ำบริเวณคอนโซลหน้ารถนะครับ สำหรับข้อต่อไปนะครับ Yamaha Finn จะไม่มีไฟเตือนเครื่องยนต์นะครับ ส่วน Honda Wave เนี่ยครับ จะมีไฟเตือนเครื่องยนต์ที่หน้าปัดมาให้นะครับ ข้อต่อไปนะครับ Honda Wave จะมีขาตั้งคู่และล็อกกุญแจได้นะครับ ส่วน Yamaha Finn จะไม่มีที่ล็อกกุญแจให้นะครับ ไฟเลี้ยว Yamaha Finn นะครับ จะอยู่คอนโซลด้านล่างนะครับ ส่วน Honda Wave จะอยู่ที่แฮนด์ด้านบนนะครับ ข้อต่อไปนะครับ Wave จะมีบังโซ่สีดำนะครับ ส่วน Yamaha Finn จะมีบังโซ่สีเทาๆนะครับ สีโช้คหน้านะครับ Yamaha Finn เป็นสีเทานะครับ ส่วน Wave จะเป็นสีดำนะครับสำหรับสีโช้คหน้า ต่อไปสีเครื่องยนต์นะครับ Wave จะเป็นสีดำนะครับ ส่วนฟินจะเป็นสีเทาๆนะครับ ข้อต่อไปนะครับ Yamaha Finn จะมี 4 รุ่นย่อยนะครับ ก็คือ 1. รุ่นเบรก UBS นะครับ เป็นตัวท็อปนะครับ รุ่นต่อไปเป็นรุ่นล้อแม็กสตาร์ทมือนะครับ รุ่นย่อยรุ่นที่ 3 ก็คือล้อซี่ลวดสตาร์ทมือนะครับ รุ่นต่อไปนะครับ เป็นรุ่น low สุดนะครับ ก็คือรุ่นล้อซี่ลวดสตาร์ทเท้านะครับสำหรับ Wave 110i นะครับ มี 3 รุ่นย่อยนะครับ ก็คือล้อแม็กสตาร์ทมือนะครับ ล้อซี่ลวดสตาร์ทมือนะครับ แล้วก็ล้อซี่ลวดดัมเบรกสตาร์ทเท้านะครับ เป็นตัว low นะครับ ข้อต่อไปนะครับ หน้ากาก shatter key ของ Yamaha Finn นะครับ เป็นแบบธรรมดานะครับ ส่วน Honda Wave นะครับ ตรงนี้จะเรืองแสงนะครับ มองเห็นได้ในระยะไกลนะครับ ในที่มืด ข้อต่อไปนะครับ เบาะ Yamaha Finn เป็นแบบ Two Tone นะครับ สีดำน้ำตาลนะครับ ส่วน Honda Wave 110i เบาะเป็นสีดำล้วนนะครับ ซึ่งทั้งสองรุ่นที่ช่องสมพงษ์ STORY นำมาเปรียบเทียบกันนะครับ จะเป็นตัวท็อปทั้งคู่นะครับ ก็จบลงไปแล้วนะครับสำหรับการรีวิว 20 ข้อแตกต่างของ Yamaha Finn 115i แล้วก็ Honda Wave 115i นะครับ ซึ่งเป็นคู่แข่งกันโดยตรงในตลาดรถจักรยานยนต์ครอบครัว 4 จังหวะ ไม่เกิน 110 ซีซีนะครับหากเพื่อนๆชอบคลิปนี้ ฝากกดติดตาม กดสั่นกระดิ่ง ให้กับช่องสมพงษ์ STORY ด้วยนะครับ เพื่อจะได้ไม่พลาดในคลิปต่อๆไปสำหรับวันนี้นะครับ ขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับ